แอน ทองประสม นัท มีเรีย อ้อม สุนิสา ซันนี่ ดีเจเอกกี้ มิตรภาพน่ารักพี่น้องในวงการบันเทิง เป็นภาพที่น่ารักน่ารักกับมิตรภาพพี่น้องในวงการบันเทิงที่มารวมตัวกัน พบปะสังสรรค์กันด้วยความคิดถึง นำโดย แอน ทองประสม นัท มีเรีย อ้อม สุนิสา ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ดีเจเอกกี้ อ้น ศรีพรรณ เรียกได้ว่าเป็นรอยยิ้มของแฟนๆ เลยก็ว่าได้ค่ะ และการมาพบปะกันในครั้งนี้ แอน ทองประสมนั้นได้เปิดบ้านหรูต้อนรับเพื่อนๆ ด้วยความเป็นกันเองสุดๆ เลยล่ะค่ะ มีทั้งภาพและการร่วมโต๊ะรับประทานอาหาร คลิปต่างๆ ที่เล่นกันบอกได้เลยค่ะว่าวัยรุ่นยังต้องหลบให้กับเหล่าบรรดาตัวพ่อตัวแม่เลยล่ะค่ะ จะบอกว่าเป็นตัวแม่ยุค 90 ก็คงจะไม่ผิดเท่าไหร่ เพราะทุกคนนั้นอยู่ในรุ่นเดียวกันหมด ยกเว้นพระเอกสุดหล่อซันนี่คนเดียว แต่ก็ทำเนียนๆได้แบบไม่แตกต่างจริงๆเลยล่ะค่ะ กับการรวมตัวได้เยอะขนาดนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ